ครับ กราบสวัสดี ช่วงสายๆของวันที่สี่มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง และกราบสวัสดีท่านผู้ชม ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สามครับพี่น้องครับมีแม่ไทยกลางลูกผสมบามันสวยๆเป็นแม่ลูกเมีย งัวสดๆอยู่สี่โคมครับพี่น้องครับเป็นงัว ส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรเก็บเงินปลายทางหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันเด้อครับพี่น้องครับ อ่าบ่หลายยายห้างเด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวพามาเมืองโคมแดงกันครับ ว่าหมองขายว่าหมองมันแล้วหรอครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกเมีย งัวลูกแรกอายุสามเดือนนี่ครับแม่ก็ สูงบ่หลายสูงร้อยสามสิบบวกลบสองเป็นงัวแม่ใหม่เด้อครับพี่น้องครับลูกสาวสวยๆลูกผสมบามันนี่ครับ นี่ครับใจลูกเกินโตครับ แม่ไทยกลางอีสานบ้านเฮาก็สิประมาณนี้ครับ อ่าสำหรับคมนี่เอาไป สองหมื่นหนึ่งพันบาทครับพี่น้องครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันเด้อครับพี่น้องครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาเลยครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับผู้ใดมาควบไงบอกพานได้นะครับพี่น้องครับ นี่ครับใจลูกโบสครบเครื่องครับพี่น้องครับ แม่ไทย กลางบ้านเฮาครับพี่น้องครับ บัดนี้มึงแม่นี่ครับเป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกอายุสี่เดือนบวกครับนี่ครับ แม่นี่สวกเล่มันนะครับพี่น้องครับใจลูกกับเกินโตกันครับตัวลูกหนาๆนี่ครับพี่น้องครับ เมืองใดครับพี่น้องครับ อ่า สำหรับแม่นี่เอาไปสองหมื่นสองพันบาทนะครับพี่น้องครับ เป็นงัวลูกแรกเช่นกันครับตัวลูกสาวสวยๆครับพี่น้องครับสองหมื่นสองพันบาทส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ นี่ครับบัดนี้มาเมืองโคมนี่ครับ เป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรก เกรดแม่สูงร้อยสามสิบบวกถูกตัวถูกโคมนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายไปเลยครับนี่ครับตัวแม่เพิ่น ลูกสาวแดงโบสวยๆลูกสาวอยู่สองเดือนบวกได้ครับพี่น้องครับ อ่า สำหรับแม่นี่เอาไป สองหมื่นสองพันบาทได้ครับพี่น้องครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันครับพี่น้องครับ นี่ครับสวยๆเลยครับพี่น้องครับลูกสาวลูกบามันสวยๆครับ มานี่มึงโคมนี่ครับเป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่สอง แม่โบดครบเครื่อง นี่ครับแม่ก็ร้อยสามสิบบวกอ้างๆดูกหมูครับพี่น้องครับ มึงจะชัดครับ ลูกสาวอายุสามเดือนลูกสาวกับโบดครบเครื่องครับพี่น้องครับ สำหรับโคมนี้เอาไปสองหมื่นสามพันบาทได้ครับพี่น้องครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตัวลงกันครับพี่น้องครับ เป็นงัวคอกเดียวกันเหมือนนะครับพี่น้องงัวซีโคมนี่ หรือท่านสียกไปตั้งฝูงก็ได้ครับพี่น้องครับ ยกไปตั้งฝูง เอาไปในราคาสุดคุ้มครับเอาไปในราคา อ่า แปดหมื่นบาทเพียงเพียงครับพี่น้องครับถ้ายกไปตั้งฝูงครับพี่น้องครับเอาไปแปดหมื่นบาทเพียงเพียงนะครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกัน นี่ครับแม่ไทยกลางลูกผสมบามันสวยๆครับพี่น้องครับ ถือว่าให้ลูกโอเช่ทุกตัวครับง้อยังสดๆครับพี่น้องครับ ยังเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ได้อีกโดนครับพี่น้องครับท่านใดสนใจก็เน้นเป็นทั้งโทรศัพท์ด้วยครับเพราะว่าคอมเมนต์มาทางช่อง YouTube ผมก็บ่ค่อยได้เข้าไปตอบไปไหนครับพี่น้องครับถ้าโทรมาบ่ได้รับเดี๋ยวผมสิโทรกลับเองเด้อครับพี่น้องครับ ให้สิทธิ์คนพร้อมจบเด้อครับพี่น้องครับราคาแบ่งปันครับพี่น้องครับ สามารถโทรมาพูดคุยกับผมได้ตลอดยี่สิบ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับพี่น้องครับ หรือพี่น้องเห็นสมควรเท่าใดกะร้องว่าเมืองครับพี่น้องครับเฮาแบ่งปันแท้แน่นอนเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับกฎกติกาทางข้อกะเช่นเดิม อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันเด้อครับพี่น้องครับ อย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับมาอีหลีก็จงโทรมาครับเฮาแบ่งปันในราคานี่ครับพี่น้องครับ คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับพี่น้องครับ ได้ลูกสาวสวยๆได้แม่สดๆครับพี่น้องครับลูกสาวเป็นลูกบามันสวยๆครับพี่น้อง นี่ครับ ขายตามเนื้อผ้าเด้อครับพี่น้องครับ เมืองชิเมครับ ครับ ยงเม็ดไปตั้งฝูงนี่ย่างงามเลยครับมีแต่งัว สีตลาดต้องการครับพี่น้องครับ นี่ครับขออย่างเดียวอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจครับพี่น้องครับ บ่มักบอกผ่านแชร์นั่นครับการซื้อขายครับพี่น้องครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ใครขอความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้เข้ามารับชมคลิปเข้ามาติดตามเข้ามาอุดหนุนลูกในบ้านหวานในสวนนั่นนะครับพี่น้องครับเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แก่ทีมงานหน่อยๆเฮานำครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ